สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะฮะเรามาอยู่กันที่เดอะมอลล์บางแคเว้ย คือเดอะมอลล์บางแคตอนนี้นะ ผมมาจะมาดูนะครับ บริเวณที่เป็นสวนสนุกแฟนตาเซียช่วงประมาณกลางๆปีนะผมมาถ่ายไว้อะตอนนี้เขาเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะวันนี้ผมมาเช็คให้ทุกคนได้ดูคือจะเห็นได้ว่าตอนช่วงกลางๆปีอะบริเวณตรงฝั่งนี้ครับจะมีเป็นรถนะครับเป็นรถเขาเรียกว่าเป็นรถบัสอะแล้วก็ข้างในก็เป็นเกี่ยวกับ education นะครับทุกคนซึ่ง ทุกคนครับตอนนี้บรรยากาศของเดอะมอลล์ บางแคเป็นอย่างนี้นะทุกคนด้านบนนะอันนี้ชั้นด่านฟ้าเลยนะครับทุกคน เห็นปะ ชั้นด่านฟ้าเลยเดี๋ยวผมจะ เดินไป นะครับเรื่อยๆดูซิว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงสำหรับ ตรงจุดนี้บ้างนะ คือตอนนี้ผมเชื่อว่าคงเปลี่ยนเป็น ของกงของกินอะไรพวกนี้เยอะนะเออคิดว่านะ เพราะว่าตอนนี้ก็ยังสร้างกันยังไม่เสร็จนะทุกคน เออ โอคาจูโอคาจูนี่ไง ฝั่งขวามือนะครับอันนี้เป็นร้านใหญ่แล้วก็ตอนนี้กำลังเหมือนกับว่ากำลังปรับปรุงนะทุกคนแต่ ในจุดที่เป็นสวนสนุกเดิมนะฮะ ตอนนี้ โดมยังเหมือนเดิมทุกคนโดมท้องฟ้ายังเหมือนเดิมที่ผมเห็นนะทุกคนอ่ะผมให้ทุกคนดูนะ เห็นปะโดมท้องฟ้ายังเหมือนเดิม ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะเปลี่ยนโดมท้องฟ้าหรือเปล่านะไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวเราเราไปดูกันนิดนึงคือตรงนี้เป็นทางเข้าสวนสนุกเดิมนะทุกคนซึ่งเป็นไม้โยกอ่ะ เออ นี่นะ บริเวณจุดเนี้ยโอ้โหเฮ้ยโล่งโจ้งเลยว่ะไม่มีอะไรเหลือเลยอ่ะ ดูดิเครื่องลงเครื่องเล่นไม่มีแล้วนะทุกคนเห็นไหม เนี่ยเครื่องลงเครื่องเล่นหายหมดเกลี้ยงนะครับแต่ว่าโดมท้องฟ้ายังอยู่นะเห็นไหม อันนี้คือโดมท้องฟ้านะเห็นปะ นี่ให้ดูกันชัดๆเลยครับโดมท้องฟ้านะ แล้วก็ตอนนี้จะเปลี่ยนเป็นร้านอาหารผมว่าน่าจะปรับเปลี่ยนเป็นแบบแนวของเดอะมอลล์บางกะปิเลยนะครับ ผมเชื่ออย่างนั้น เพราะว่าน่าจะเป็น roadmap เดียวกันหมดนะฮะสำหรับ M Life Store นะ ผมว่าน่าจะเป็น roadmap เดียวกันหมดต้นมงต้นไม้อะที่เป็นแบบต้นไม้กระพริบตาได้อะไรต่างๆเนี่ยสวนสนุกเนี่ยหายเกลี้ยงเลยนะครับ แล้วก็เชื่อว่าน่าจะปรับเปลี่ยนเป็นแนว Harborland นะครับทุกทุกคนก็คือเป็นสวนสนุก Harborland ผสมกับสวนน้ำด้วยสวนน้ำก็เป็นสวนน้ำ Harborland เหมือนกันนะครับตอนนี้ด้านบนปรับเปลี่ยนเป็นแบบนี้นะอันนี้เป็นภาพบรรยากาศของเดอะมอลล์บางแคทั้งหมดเลยนะครับ เฮ้ยเสียดายว่าคือผมเสียดายแบบว่า จุดที่เป็นสวนสนุกเดิมอ่ะเออฮาร์เบอร์แลนด์ยังสร้างไม่เสร็จครับเช่นเคยนะครับ ฮาร์เบอร์แลนด์ยังสร้างไม่เสร็จเนี่ยปกติต้นไม้ ต้นไม้แบบเขาเรียกว่ากระพริบตาได้เนี่ยจะอยู่ตรงต้นเนี่ยนะครับทุกคน ตอนนี้ก็หายไปละนะครับ ด้านบนก็เหมือนกับว่าเพิ่งทาสีใหม่เลยอะเรียกว่า เรียกว่ายังแบบเป็นกลิ่นสีอะทุกคน เออแล้วนี่ด้านล่างนะเนี่ยด้านล่างทางขึ้นมาด้านบนนะครับ เป็นกลิ่นสีเลยอะ โอ้โหเหมือนเหมือนแบบเพิ่งเพิ่งแบบเพิ่งทาสีใหม่เสร็จอะอะไรประมาณนั้นเลยอะ เออเป็นกลิ่นสีแล้วข้างบนเป็นไซต์งานก่อสร้างเห็นป่ะ ทั้งหมดเลย ตอนนี้ที่เห็นมาก็ มีโดมอ่ะที่ยังอยู่ครบเห็นไหมทุกคนอันนี้เป็นโดมสวนสนุกนะ เรียกว่า ไม่มีแล้วครับที่เป็นสวนสนุกอ่ะหายไปหมดแล้วครับพวกเกมตุ้งเกมตู้นะหายไปหมดแล้วอ่ะ หรือว่าย้ายไปตรงนู้นก็ไม่รู้เดี๋ยวเราไปดูสำรวจกันว่าในจุดที่เขาย้ายไปเขาย้ายไปตรงไหนบ้างนะทุกคนเห็นไหม เนี่ยเป็นโดมสวนสนุก เนี่ยฮะเมืองท้องฟ้าเนี่ย คือจริงๆเมืองท้องฟ้าเนี่ยก็คือที่เดอะมอลล์บางกะปิก็เป็นเมืองท้องฟ้าแบบนี้ทุกคนแต่ว่าเดอะมอลล์บางแคนี่มีการปรับเปลี่ยนที่ช้ามากๆนะครับทำให้ในช่วงที่เดอะมอลล์บางกะปิเนี่ยมีการเปลี่ยนโดมท้องฟ้าเป็นโรงหนังนะทุกคนซึ่งตอนนั้นเนี่ยมีโรงหนังถึงสองจุดในเดอะมอลล์บางกะปิตอนนี้ ก็คือเดอะมอลล์บางแคก็ยังคงเป็นสวนสนุกที่เป็นเมืองท้องฟ้าแฟนตาเซียอยู่นะ แต่ตอนนี้เปลี่ยนแล้วครับเปลี่ยนแล้วน่าเสียดายมากนะครับน่าเสียดายมาก แล้วก็สิ่งที่ผมคิดว่า จะมีการเปลี่ยนแปลงเลยก็คือสวนน้ำทุกคนเพราะฉะนั้นการทำคลิปใน อี พี ก่อนหน้านี้ที่ผมไปถ่ายสวนน้ำไว้อะ ผมคิดถูกแล้วนะครับเพราะว่า หลังจากผมถ่ายมาปุ๊บเนี่ยผมเชื่อว่าสวนน้ำก็คงไม่เป็น feel เดิมแล้วนะครับน่าจะเป็น feel สวนน้ำแบบฮาร์เบอร์แลนด์ซึ่งฮาร์เบอร์แลนด์ก็อาจจะมีการปรับปรุงสวนน้ำ ให้ต่างไปจากเดิมนะที่ตอนเป็นแฟนตาเซียนะครับ แล้วก็บริเวณจุดนี้เป็นจุดที่ อันนี้ผมอยู่ชั้นบนสุดของเดอะมอลล์บางแคนะอันนี้เป็นจุดที่หยอดเกมต่างๆซึ่งผมเชื่อว่าเป็นจุดที่ย้ายมาจาก ตรงโดมท้องฟ้านะก่อนหน้านี้เออ ตามกันมา เฮ้ย คือเปลี่ยนแบบ เปลี่ยนแบบจริงจังอ่ะเออจริงจังเลยอ่ะ เปลี่ยนแบบจริงจังเลย เนี่ย เอส เอฟ Cinema ทุกคนอันนี้ก็ปรับเปลี่ยนตามยุคสมัยครับทุกคน Zombie Crisis นะฮะนี่อันนี้เป็นเกมตู้แนว shooting มีปืนยิงๆด้วยนะครับ แล้วก็คีบตุ๊กตา เกมเต้นอ่ะไม่ใช่อันนี้แลกเหรียญนะครับ จุดแลกเหรียญ อันนี้เป็นคล้ายๆกับ จุดที่เป็นแนว เล็กๆสำหรับเกมนะมีทั้งหยอดคีบตุ๊กตามีทั้งของต่างๆ แล้วก็ในส่วนที่อยู่ในสวนสนุกเดิมนะก็ถูกย้ายออกมาข้างนอกแล้วนะครับถูกย้ายออกมาข้างนอก เอาเดินดูทั่วๆนะทุกคนอ่ะ นี่นะฮะมาอัปเดตกันสำหรับเดอะมอลล์บางแค นะครับสำหรับเดอะมอลล์บางแคอัปเดตกัน นี่โรงหนังแบบ cinema ห้ากับแปดอยู่ฝั่งนี้ครับทุกคนแล้วก็หนึ่งกับสี่อยู่ฝั่งนี้นะครับ นี่หนึ่งกับสี่ แล้วนี่เป็น display ของ Aquaman หรือเปล่า นะ เนี่ย เป็นทางเข้าไปด้านใน อันนี้ก็เป็นตู้เกมเล็กน้อยนะฝั่งนี้ นี่ฮะ ตู้เต้น ชูดบาร์ ก็ประมาณเนี้ย เออ อัปอัปเดตคือ จากเมื่อประมาณสักผมมาน่าจะประมาณสักสามเดือนสี่เดือน ถึงไหมประมาณกลางๆปีอ่ะกลางๆปีของปีนี้ผมมา รีบตาลีตาเหลือกมาเลยฮะมาถ่าย สวนน้ำมาถ่ายสวนสนุกนะครับ ซึ่งไม่น่าเชื่อว่า จะเปลี่ยนแปลงได้เร็วมากๆนะครับทุกคน อ่ะนี่ทางเข้าซีนีม่าห้ากับแปดทุกคนก็จะมีรูปปั้นแบ็กแมน นะครับรูปปั้นแบทแมนกับ The Flash นะครับผมอยู่บริเวณตรงนี้นะ นี่ The Flash ก็เปลี่ยนไปเยอะเลยนะครับจำแทบไม่ได้ ไม่มีเขาเดิมเลยทุกคนพูดง่ายๆนะครับไม่มีเขาเดิมเลย ลงด้านล่างก่อน แล้วก็จุดอื่นนะเดี๋ยวผมจะพาไปให้ดูนะสำหรับใครก็แล้วแต่ที่อยู่ย่านนี้นะทุกคน คือเรามาเช็คคร่าวๆนะเราไม่ได้ advance วันนี้คืออาจจะคลิปสั้นนิดนึงครับ วันนี้อาจจะคลิปสั้นนิดนึง เนี่ยทางขึ้นสมัยก่อนเป็นสวนสนุกทุกคนตอนนี้เป็นอย่างนี้แล้วนะครับ ไปตามกันเข้าไป ชั้นบริเวณชั้นสองนะเมื่อกี้เราเราเป็นชั้นสามใช่ป่ะบริเวณชั้นสองเนี่ยจะ เป็นของกินรัวๆเลยทุกคนล้วนๆนะครับ และเชื่อว่าข้างบนก็อัปเกรดเป็นของของกินเช่นกันนะฮะ ตอนนี้เราเดินมาอยู่บริเวณชั้นสองนะ ชั้นสองก็คือชั้นสามทุกคน นะฮะ ห้างนี้จะมีชั้น M นะครับที่เป็นชั้นหนึ่ง อันนี้ Power Mall แล้วก็มีร้านขายอนิเมะนะฮะเป็นมังงะ ขายอยู่บริเวณข้างหลังเนี่ยเห็นไหมทุกคน ผมเดินลงแล้ว โอ้โหเปลี่ยนไปใจหายเลยทุกคนคือแบบ ห้างนี่แบบไม่เอาไว้เลยนะครับสำหรับสวนสนุกนะครับข้างบน ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเก่าแล้วด้วยนะฮะเนื่องจากเป็นจุดที่ ยิงยาวมาตั้งแต่ยุค เก้าสิบ นะครับ เชื่ออย่างนั้นเลยอ่ะไอจุดเนี้ย แล้วก็เป็นจุดที่แทบจะไม่ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงปรับปรุงอะไรเลยนะครับสำหรับแฟนตาเซีย ที่เป็นสวนสนุกบริเวณด้านบนนะครับ ไม่ได้ปรับปรุงแน่นอน เนี่ยด้านซ้ายมือเห็นไหมยังมีการ กั้นห้องอยู่นะครับยังไม่เสร็จสมบูรณ์ดี ซึ่งเชื่อว่าหลังปีใหม่น่าจะปรับปรุงให้เสร็จ เรียบร้อยนะครับอันนี้เป็น จุดที่เป็นบูธเครื่องสำอางนะแล้วก็อ c เซสซอรี่นะฮะ อันนี้เป็นแนวแบบแพน cosmetic แล้วทุกคนนะครับเสริมความงงความงามต่างๆ เราลงกันไปชั้นล่างก่อนนะครับ อัปเดตนะฮะเดอะมอลล์บางแควันนี้ เห็นเพื่อนๆบอกว่าปลายปีฝากอัปเดตให้ด้วยนะสำหรับแนวเดอะมอลล์นะครับ อันนี้เป็น M Life Store แล้วนะครับ M Life Store ตอนนี้มาอยู่ที่บริเวณฟู้ดคอร์ทชั้นล่างนะก็ มี จัด display เป็น อะไรสักอย่างอยู่บริเวณนี้แล้วก็มี มีปลาด้วยนะครับเนี่ยน่าจะเป็นปลายักษ์ตาม step นะฮะ เนี่ย อันนี้เป็น display นิดหน่อย ปลาอะไรวะเดี๋ยวขอดูหน่อย มีปลาอยู่หน่อยหนึ่งนะฮะซึ่งปลาก็ธรรมดานะตัวไม่ได้ใหญ่อ๋อนี่ไง เนี่ยปลาตัวใหญ่เห็นปะ นี่นี่นี่ ปลาหมอปะอเมซอนอะไรอย่างงี้ปะ ก็ยังคง มีน้ำตกน้ำตกนะแต่ว่าโทนนะทุกคนโทนของ The Mall M Life Store เนี่ยจะจัดแนวแบบเขาเรียกว่าเคลียร์ๆนะครับจะค่อนข้างเน้นไปทางสว่างนะครับ ไม่มืดแล้ว ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยจะเห็นว่าชั้นบนๆเนี่ยมันจะมืดเลยนะพอมาเป็นตอนนี้ก็คือไม่มืดแล้วนะฮะจะค่อนข้างสว่างสว่างสว่างจ้าเลย เออ หรือว่าแบบเป็นแนวฮวงจุ้ยอะไรหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะอืมไม่แน่ใจเหมือนกันเดินกันเข้าไปเรื่อยๆครับก็มี จุดที่เป็นอะไรวะเนี่ยอันนี้เป็น Play ห้านะ เกมอะไรไม่รู้ให้ลองนั่งขับรถดูเลยเห็นปะ จี ที สาม Half เก้าอี้นั่ง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับอันนี้เป็นเหมือนขับรถอะเกมขับรถ ไม่น่าสนใจนะหมื่นกว่าบาท ได้เก้าอี้มาทั้งทั้งรุ่นเลยอะ น่าสนใจ โอเค เมื่อกี้มีเกมแข่งรถนะน่าสนใจมากเลยเป็นเบาะนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตรง บริเวณนี้กันนิดนึงนะฮะ ไหนๆก็มาแล้ว อัปเดตกันหน่อย อันนี้เหมือนเป็นบูธเอ่อมาออกบูธนะเป็น เอซุส อะไรต่างๆนะครับเนี่ย Intel อันนี้เป็นแนว food court นะครับทุกคน เนี่ย food court นะครับ เออห้างก็แบบเปลี่ยนแปลงไปเยอะพอสมควรนะสำหรับปลายปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งเชื่อว่าปีหน้าเนี่ย ก็คงจะเปลี่ยนไปแบบ สมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็ความทรงจำของพวกเราก็น่าจะ หายไป ในปีคศสองพันห้าร้อยยี่สิบสาม แน่นอนชัวร์และหนึ่งเนื่องจาก ไม่มีแล้วครับ สวนสนุกนะฮะที่อยู่ด้านบนปิด แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับปิดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรามาหาอะไรกินกันหน่อยไหม โอ้โหเฮ้ย สุดยอดเลย ไม่ได้มานานนะครับทุกคน เดอะมอลล์ บางแค บรรยากาศทั้งหมดของ จุดที่ เป็น B Showcase นะครับ อันนี้เป็นจุด B Showcase มีของขายเยอะนะ เออ ตุ๊กตา เฮ้ย ตุ๊กตาลายนี้คุ้นๆนะทุกคน คล้ายๆเฟอร์บี้เลยว่ะ แต่ไม่ใช่นะครับ มีโดราเอมอน ตรงนู้นฝั่งนู้นจะเป็นแนวสปอร์ตนะ แล้วนี้เป็นรถ อี วี รถไฟฟ้า ทั้งหมดเลยนะครับ เฮ้ย มีร้านแบบสติกเกอร์ด้วยทุกคน เนี่ย <laughs> คิดถึงสมัยก่อนเลยอะเนี่ย เป็นแบบสติกเกอร์แบบเนี้ย ทุกคนเห็นปะ โคตรคิดถึงเลย เออ นี่เป็นร้านถ่ายสติกเกอร์เลยเว้ย มีที่ยืดผมไดผมอะไรต่างๆ เนี่ยฮะ อันนี้คือเรียกว่าจริงจังแบบสุดๆนะครับ ต่อยอดจากยุค เก้าสิบ แน่นอนอันเนี้ยนะครับ แล้วก็เดินไปเรื่อยๆฮะทุกคนวันนี้ชิวๆกับเดอะมอลล์บางแคนะครับ ใครไม่แคร์แต่เดอะมอลล์บางแค <laughs> ชั้นบนไปหมดแล้วทุกคนน่าเสียดายนะครับสำหรับแฟนตาเซีย อัปเดตกันวันนี้เสียใจอ่ะคือเอาแบบ สวนสนุกออกไปนะครับ ก็ไม่มีแล้วทุกคนนะครับ ไม่มีแล้วยอมรับสภาพนะครับสำหรับ จุดนี้ก็ต้องบอกก่อนว่าเสียดายมากๆนะครับ ไม่มีให้รำลึกความหลังดีกว่านะครับ ก็อยู่ในความทรงจำตลอดไปสำหรับ สวนสนุก บนสุดโดมท้องฟ้าหายไปแล้วนะครับ ทุกคน หายไปเลย เดอะมอลล์นะครับ M Life Store ตอนนี้เปลี่ยนแปลงไปเยอะมากๆเลยทุกคนก็ อย่างที่เห็นนะทุกคนนะฮะ อันนี้ก็คือห้างเพิ่งมีการ renovate และปรับปรุงจน คิดว่าน่าจะ เกือบสมบูรณ์แล้วนะครับสำหรับปลายปีนี้น่าจะ full เต็มที่ตอนนี้ก็คือมีการปรับปรุงชั้นบนนะครับ ให้ทันสมัยมากขึ้นนะครับสำหรับปี สองพัน ยี่สิบสี่ ที่กำลังจะมาถึงนะ ก็จะ โอ้ขอบคุณครับ <laughs> ขอบคุณมากเลยครับ สำหรับการเปลี่ยนแปลงนะ ก็ต้องบอกว่าเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ทันสมัยนะครับ ให้เหมาะกับยุคสมัยนั่นเองนะครับ จะมาแบบยุค เก้าสิบ feel แบบนั้นก็กระไรอยู่นะครับ ไม่มาก็มาเดินให้ดูนะครับสำหรับ ยุค เก้าสิบ นะครับทุกคน เดินขาลากเลยตอนนี้นะครับ ร้านนี้ก็มีเกี่ยวกับคริสต์มาสขายนะ โมชิโมชิ คือเรามาอัพบรรยากาศกันให้เห็นนะว่าตอนนี้เป็นยังไงนะครับทุกคน เอาล่ะทุกคนเราก็เดินออกมาบริเวณด้านนอกแล้วสำหรับ เดอะมอลล์บางแคนะครับ ใครไม่แคร์เดอะมอลล์บางแค ก็เรียกว่าน่าจะเป็นการอัปเดตนะให้ทุกคนได้ดูว่ามัน มีการเปลี่ยนแปลงหรือ change อะไรบ้างนะสำหรับปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ที่จะถึงนี้นะครับแล้วก็ตอนนี้มี display นะครับที่เป็นต้นคริสต์มาสใหญ่ไปเริ่มเลยเห็นไหมข้างหลังเนี่ย display ต้นคริสต์มาสนะ <laughs> ก็เดี๋ยวเราจะออกกันแล้วนะฮะการมาครั้งนี้สิ่งที่ได้เห็นและยังอยู่เลยก็คือโดมท้องฟ้าไม่รู้ว่าอนาคตจะเอาโดมท้องฟ้าตรงนี้ออกด้วยหรือเปล่าโดมท้องฟ้าอันนี้ยิงยาวตั้งแต่ยุคเก้าสิบแน่นอนครับแต่ที่แน่ๆคือป้ายด้านหน้าเนี่ยทุกคนที่กำลังผมกำลังเดินไปเนี่ยฮะเห็นไหม ป้ายด้านหน้านี่ยังอยู่นะ นี่เป็นป้ายที่แบบคลาสสิกมากๆนะครับป้ายคลาสสิกจริงๆสองพันห้าร้อยหกสิบหกไปพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเราไม่รู้ว่าจะเจอป้ายนี้อีกเปล่านะ ขอเก็บป้ายนี้ไว้ก่อนนะทุกคนนะครับ นี่นะฮะ Paradise at the Mall นะครับทุกคน คือป้ายเนี้ยผมไม่รู้ว่าจะรื้อออกตอนไหนขอถ่ายเก็บไว้ก่อนแล้วกันครับ ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลานะฮะเวลาก็เดินเร็วเหลือเกินนะครับ เดินไวมากๆสำหรับเด็กยุคเก้าสิบตอนนี้ก็สี่สิบ ห้าสิบกันแล้วนะครับ เรียกว่า ใจหายนะทุกคนคือเราตอนเด็กๆนะครับแป๊บเดียวเวลาเดินผ่านมาไวมากๆแล้วก็มีการเปลี่ยนมีการเช้งอะไรกันตลอด มาอัปเดตกันนะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับการมา M Life Store นะวันนี้เดอะมอลล์บางแค นะฮะหวังว่าคงถูกใจกันนะสำหรับการอัปเดตครั้งนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ